สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตำนานฮิปฮอปคนหนึ่งค่ะ Snoop Dogg ค่ะ
ครับผม
ศิลปินที่คืออยู่ในวงการมานานมาก 30 กว่าปีแล้ว
อืม
กลายเป็นไอคอนที่แบบใครๆก็รู้จักไม่ว่าจะฟังฮิปฮอปหรือไม่ก็ตาม
ใช่เลยครับ
ล่าสุดเนี่ยเราก็เพิ่งเห็นเขาในโอลิมปิกที่ปารีส
อ่าใช่ใช่
ทั้งถือคบเพลิง ทั้งแบบมีแสดงมีอะไรด้วย แล้วก็เพิ่งประกาศอัลบั้มใหม่ Missionary ที่กลับมาร่วมงานกับ DrDre แบบเต็ม
อืม ครั้งแรกในรอบ 30 ปีเลยนะ
ๆ ใช่ค่ะ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับตัวตนเขาเยอะเหมือนกันนะ
คือมันแสดงให้เห็นเลยว่าเขาปรับตัวเก่งมาก ยืนหยัดอยู่ในวงการที่เปลี่ยนไปตลอดเวลาได้จริง ๆ ครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีข้อมูลจากหลายแหล่งเลย
ค่ะ
ทั้งประวัติเขา บทวิเคราะห์เพลง ความเห็นแฟนๆบทสัมภาษณ์ หรือแม้แต่เรื่องธุรกิจที่แบบโหน่าสนใจมาก แล้วก็งานด้านสังคมด้วยครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลย เป้าหมายวันนี้ก็คือจะสำรวจวิวัฒนาการของ Snoop Dogg เนี่ยแหละค่ะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยยุค G-Funk
ครับ
การเปลี่ยนตัวเองหลาย ๆ ครั้ง บทบาทนักธุรกิจ แล้วก็อิทธิพลต่อวัฒนธรรมต่าง ๆ ไปจนเห็นเรื่องส่วนตัวเรื่องที่เขาคืนให้สังคมด้วย อยากเห็นภาพที่มันลึกกว่าแค่คำว่าแรปเปอร์นะคะ
ได้เลยครับ เริ่มที่จุดกำเนิดกันก่อน ชื่อจริงเขาคือ Calvin Cardoza Broadus Jr. นะครับ เกิดที่ลองบีชแคลิฟอร์เนีย ปี 1971
ค่ะ
ส่วนชื่อเล่น Snoopy ที่กลายมาเป็น Snoop Dogg เนี่ยคุณแม่เขาเป็นคนตั้งให้
อ๋อเหรอคะ
ครับ เห็นว่าตอนเด็กๆ หน้าเหมือนการ์ตูน Snoopy ก็เลยเรียกแบบนั้น แล้วก็ค่อยมาปรับเป็น Snoop Doggy Dogg แล้วก็เหลือ Snoop Dogg อย่างทุกวันนี้
เหมือนว่าดนตรีนี่อยู่ในสายเลือดเขาเลยนะ เล่นเปียโนร้องเพลงในโบสถ์
อืม ใช่ครับ
แล้วก็เริ่มแรปตั้งแต่ป .6 เลยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ว่าชีวิตวัยรุ่นก็ไม่ได้สวยหรูเท่าไหร่ มีเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
ทั้งยาเสพติด อาวุธปืน แล้วก็ไปพัวพันกับแก๊ง Rolling 20 Crips ด้วย จุดเนี้ยมันหล่อหลอมเขาในยุคแรก ๆ ยังไงบ้างคะ
มันก็เหมือนดาบสองคมอะนะคะ
อืม
คือด้านหนึ่งมันก็เป็นความจริงของชีวิตข้างถนน ที่มันเข้ามาอยู่ในเพลงยุคแรกๆของเขา
ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่งดนตรีก็เป็นทางออก ช่วงนั้นเขาก็เริ่มทำเพลงจริงจังกับญาติคือ Nate Dogg แล้วก็เพื่อน Warren G ตั้งวงชื่อ 213
อ๋อ 213
ครับ แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ เลยคือตอนที่ DrDre ได้ฟัง demo tape ของ Snoop
ค่ะ ตำนานเจอตำนาน
ใช่ครับ Dre เห็นแววก็เลยดึงมาร่วมงานเลย
การเจอกันของสองคนนี้มันแบบพรหมลิขิตวงการฮิปฮอปจริง ๆ นะ เริ่มจากเพลง Deep Cover ปี 92 แล้วก็ไปแจ้งเกิดแบบเปรี้ยงปร้างในอัลบั้มคลาสสิก
ค่ะ
The Chronic ของ DrDre ปีเดียวกันเลย ทำให้ชื่อ Snoop Dogg G Dogg นี่ คือคนจับตามองทันที
ถูกต้องครับ แล้วก็มาระเบิดฟอร์มสุดๆ กับอัลบั้มเดี่ยวชุดแรก Doggy Style ปี 93 ที่ Dre produce ให้ทั้งหมด
อาว่ามีตำนานมาก ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ขึ้นอันดับหนึ่งบิลบอร์ดทันทีนะ แต่ยังสร้างมาตรฐานใหม่ให้สไตล์ G-Funk เลย
G-Funk นี่คือมันเป็นยังไงนะคะสไตล์เนี้ย
อ๋อ มันเป็นฮิปฮอปฝั่ง West Coast นะครับ ที่จะเน้นเสียงสังเคราะห์เยอะๆหน่อย ออกแนว funky จังหวะจะเนิบเนิบๆลื่นๆ
อืม
แต่เนื้อหาก็ยังดิบๆหน่อย เรื่องแก๊ง เรื่องชีวิตในแคลิฟอร์เนีย เพลงอย่าง Who Am I What's My Name หรือ Gin and Juice เนี่ย ชัดเลย
Dog Style นี่คือหมุดหมายสำคัญจริง ๆ ค่ะ แต่เส้นทางหลังจากนั้นตอนอยู่กับค่าย DeathRowRecords ก็ไม่ได้มีแต่เรื่องดี ๆ อย่างเดียวใช่ไหมคะ เหมือนจะมีปัญหาความขัดแย้งเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ถึงอัลบั้ม The Doggfather ปี 96 จะยังขึ้นอันดับหนึ่งได้ ทั้งที่ไม่มีเดรมาคุมแล้วนะ
ค่ะ
แต่ช่วงนั้นก็วุ่นวายครับ ทั้งเรื่องคดีความ อย่างคดีฆาตกรรมปี 96 ถึงศาลจะตัดสินให้พ้นผิดก็เถอะ แต่มันก็กระทบภาพลักษณ์เขาเยอะ
อืม กระทบมาก
แล้วที่สำคัญเลยคือความขัดแย้งกับซุชไนเจ้าของค่าย Death Row ที่แบบขึ้นชื่อเรื่องความโหดมาก
อ๋อ คนนั้น
ครับ สุดท้ายสนุปก็เลยต้องออกจากค่ายมา
การออกจาก Death Row ตอนนั้นมันส่งผลต่อทิศทางดนตรีเขายังไงบ้างคะ เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่เลยนะ
เป็นจุดเปลี่ยนใหญ่จริง ๆ ครับ เขาก็ไปเซ็นกับ No Limit Records ของ Master P
อ๋อ ค่ายทางใต้
ใช่ครับ ตอนนั้นกำลังมาแรงเลย ก็ออกอัลบั้มมาหลายชุดเลย The Game is to be Sold Not to be Told ปี 98 No Limit Top Dog ปี 99 The Last Meal ปี 2000
ค่ะ
ถึงสไตล์เพลงอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง แต่ยอดขายก็ยังดีอยู่นะครับ แสดงว่าฐานแฟนเขาแน่นจริง แล้วเขาก็ปรับตัวทางดนตรีได้
แล้วก็มีช่วงที่กลับมาดังเปรี้ยงอีกครั้งกับเพลง Drop It Like It's Hot ปี 2004 ที่ทำกับ Pharrell Williams อันนี้ดังทั่วโลกเลยนะ
ดังมากครับ เพลงนั้น แล้วก็ยังกลับไปรวมตัวกับเพื่อนเก่า Nate Dogg กับ Warren G ทำอัลบั้ม 21-3 ชื่อ The Hard Way ด้วย
ตลอดเส้นทางดนตรีที่ยาวนานขนาดนี้ ถ้าลองไปดูมุมมองแฟนๆ อย่างใน Reddit ที่เขาคุยกัน เขามองยังไงบ้างคะ
ก็จะเห็นชัดเลยครับว่า Doggy Style เนี่ยคือที่สุดแล้ว เป็น masterpiece ที่แบบไม่มีใครเทียบได้จริง
อื ม
หลายคนก็จะมองว่าอัลบั้มยุคหลังๆ อาจจะไม่เข้มข้นเท่า หรือบางคนก็บอกว่าที่ Snoop Spill ยังดังอยู่ทุกวันเนี้ยส่วนหนึ่งก็มาจากบุคลิกเขา
ค่ะ character จัด
ใช่ครับ แล้วก็เพลงที่ไป feat กับคนอื่นมากกว่าผลงานเดี่ยวตัวเองด้วยซ้ำ
น่าสนใจค่ะ มันก็มีหลายมุมมองนะ แล้วถ้ามองในเชิงเทคนิคการแรปล่ะคะ มีบทวิเคราะห์ว่ายังไงบ้าง
มีครับ มีการวิเคราะห์จาก Rap Analysis ที่ชี้ให้เห็นทั้งจุดเด่นจุดด้อยนะ
ค่ะ
จุดเด่นคือ flow ครับ ลีลาการแรปของ Snoop เนี่ยคือเอกลักษณ์มาก มันจะไหลไหลสบายๆ แต่ก็มีจังหวะที่แบบเฮ้ยคาดไม่ถึงแทรกอยู่
อย่างใน Gin and Juice
ใช่ใช่เพลงนั้นชัดมาก แต่กลับกันถ้าไปดูเทคนิคการใช้คำสัมผัสหรือ rhyme เนี่ย อาจจะไม่ได้ซับซ้อน หรือมีโครงสร้างอะไรที่แบบว้าว เท่าแรปเปอร์เทคเทพคนอื่น
อ๋อ
เนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะเน้นสร้าง mood สร้างจังหวะ มากกว่าจะลงลึกเรื่องความหมาย แล้วเทคนิคโดยรวมก็อาจจะไม่ได้พัฒนาจากยุคแรก ๆ มากนัก
แต่ก็น่าแปลกนะคะ ถึงเทคนิคอาจจะไม่ซับซ้อนอย่างที่เขาวิเคราะห์กัน แต่ทำไมเขายืนระยะได้นานขนาดนี้ อะไรคือเสน่ห์หรือความขลังตรงนั้นจริง
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่ดีมาก ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะความเป็นต้นฉบับของเขาเอง คือ flow ธรรมชาติกับบุคลิกเด่นๆ เนี่ยมันลอกกันยาก
ๆ จริงค่ะ
และเขาก็สร้างมันมาตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลย นอกจากนั้นคือเขาเก่งเรื่องอ่านเกม ปรับตัวเข้ากับยุคสมัยได้ตลอด
อืม อันนี้เห็นด้วยเลย
ซึ่งก็เห็นชัดจากการกลับมาร่วมงานกับ DrDre ในอัลบั้มล่าสุด Missionary ที่เพิ่งประกาศไป
ใช่ใช่
ได้ยินว่า feedback ดีมาก ดนตรีสดใหม่ Snoop ดูมีพลัง แขกรับเชิญก็น่าสนใจมีทั้ง Eminem 50 Cent หรือแม้แต่ Sting
โห สติงเลยเหรอคะ
ครับ มันแสดงว่าเคมีเขากับ Dre ยังสุดยอดอยู่ และเขาก็ยังพร้อมจะลองอะไรใหม่ๆ ตลอดเวลา
การปรับตัวนี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้เราต้องพูดถึง SnoopDogg วันนี้จริง ๆ เขายืนหยัดมา 3 ทศวรรษ ท่ามกลางกระแสที่เปลี่ยนเร็วมาก
ครับ
การเปลี่ยนชื่อตัวเองก็เป็นตัวอย่างชัดๆเลย จาก Snoop Doggy Dogg เป็น Snoop Dogg
อืม
พอไปจาเมกาเปลี่ยนไปนับถือรัสตา ก็เป็น Snoop Lion ออกอัลบั้มเรเก้ Reincarnated
ใช่ แล้วก็กลับมาเป็น SnoopDogg อีก
ใช่ค่ะ มันคือการ reinvent ตัวเองตลอดเวลาจริง
ใช่เลยครับ ความสามารถในการแปลงโฉมนี่แหละที่ทำให้เขาไม่ใช่แค่แรปเปอร์แต่เป็นไอคอนทางวัฒนธรรมไปแล้ว
ๆ ค่ะ
บุคลิกที่ดูสบายๆ ผ่อนคลาย มีไหวพริบ คำพูดติดปากต่างๆ ทำให้คนจำง่าย แม้ไม่ใช่แฟนเพลงก็ตาม
จริงค่ะ อย่างที่เห็นในโอลิมปิกปารีสเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวแล้วนะ แต่มันสะท้อนว่าวัฒนธรรมฮิปฮอปได้รับการยอมรับในเวทีโลกแล้ว แล้วเขาก็เป็นเหมือนสะพานเชื่อมโลกกีฬาบันเทิงเข้าด้วยกัน
ถูกต้องครับ แล้วนอกเหนือจากดนตรี เขาก็ไปสายการแสดงด้วยนะ
ใช่ใช่เล่นหนังหลายเรื่องเลย Training Day Starsky and Hutch The Watch
ครับ แล้วก็ในทีวีมีเรียลิตี้ของตัวเอง Snoop Dogg's Fatherhood
อ๋อเคยดูค่ะ
แล้วก็รายการทำอาหารกับมาธาสตีเวิร์ด อันนี้ดังมาก Martha and Snoop's Potluck Dinner Party
อันนี้คือเป็นปรากฏการณ์เลยนะ คู่หูต่างขั้วมาก
ใช่ครับ แล้วล่าสุดก็ไปเป็นโค้ชใน The Voice ซีซั่น26 ด้วยนะ
อ้าว จริงเหรอคะ ไม่รู้เลยนะเนี่ย
ครับ ยังไม่นับงานพากย์เสียง Cousin Itt ใน The Addams Family อีก
ทำหลายอย่างมาก แต่ก็อย่างว่านะคะ เส้นทางเขาก็มีขรุขระบ้างมีปัญหาเรื่องกฎหมายเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกัน
อืม ใช่ครับ ก็มีเหตุการณ์ที่สนามบินฮีทโธรลอนดอนปี 2006 ที่ทำให้โดนแบนเข้าอังกฤษไปพักหนึ่ง
ค่ะ
หรือโดนจับที่แคลิฟอร์เนียปีเดียวกัน แล้วก็โดนแบนเข้าออสเตรเลียปี 2007 ก็มีเรื่อยๆ ครับ
รวมถึงประเด็นเรื่องเนื้อเพลงเก่าๆ ที่เคยโดนวิจารณ์เรื่องการมองผู้หญิง misogyny เรื่องนี้เขาเคยพูดถึงหรือมุมมองเปลี่ยนไปบ้างไหมคะ มันสะท้อนการเติบโตของเขาไหม
เขาเคยให้สัมภาษณ์ยอมรับนะครับว่า มุมมองเขาเปลี่ยนไปเยอะ โดยเฉพาะพอมีลูกสาว
อ๋อ ค่ะ
ทำให้เข้าใจแล้วก็เคารพผู้หญิงมากขึ้น ซึ่งการยอมรับและเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการเขาเหมือนกันนะ
ค่ะ
มันแสดงว่าเขาไม่ได้ติดอยู่กับภาพลักษณ์เดิมๆ ซึ่งไอ้ความสามารถในการปรับเปลี่ยนมองไปข้างหน้าเนี่ย มันก็ไปสะท้อนชัดมากในอีกบทบาทที่สำคัญมากๆของเขา คือนักธุรกิจนักลงทุนครับ
โอ้โห อาณาจักรธุรกิจของ SnoopDogg นี่ก็น่าทึ่งไม่แพ้เรื่องเพลงเลยนะคะ เห็นว่ามูลค่าทรัพย์สินสุทธิก็ราวๆ 160 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ครับผม
เขาไปจับธุรกิจอะไรบ้างคะ ถึงได้สำเร็จขนาดนี้
ต้องบอกว่าเขามองการไกล แล้วก็กล้าที่จะแตกต่างครับ ธุรกิจเด่นๆเลยคือกัญชา
อ่า ใช่ใช่ อันนี้ดัง
ครับ เขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Casa Verde Capital ปี 2015 อันนี้เป็นบริษัท Venture Capital ที่เน้นลงทุนในสตาร์ทอัพธุรกิจกัญชาโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
พอร์ตลงทุนตอนนี้น่าจะราวๆ 300 ล้านดอลลาร์ ลงทุนในพวก Dutchie ที่เป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซกัญชา หรือ Eaze บริการส่งกัญชา
โห
แล้วก็มี Mary Jane เป็นแพลตฟอร์มสื่อไลฟ์สไตล์กัญชาที่เขาทำเองด้วย
ยังมีแบรนด์ของตัวเองอีกใช่ไหมคะ
มีครับ มี Leaves by Snoop เป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์กัญชา แล้วก็มีขนมผสมกัญชา Uncle Snoop's Snazzle O's ด้วย
เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อวงการกัญชาตัวจริงเลยนะ แล้วนอกจากกัญชาล่ะคะ มีอย่างอื่นอีกไหม
ก็ขยายไปเครื่องดื่มครับ เพิ่งเปิดตัวแบรนด์เหล้าจิน Steel GIN ทำร่วมกับ DrDre
อ๋อเหรอคะ
ครับ แล้วก็ร่วมกับแบรนด์ Wines 19 Crimes ออกไวน์ Snoop Cali Red อันนี้ก็ขายดีมาก
เคยเห็นอยู่ค่ะ
นอกนั้นก็มีร้านค้าออนไลน์ The Snoopers Market ขายของลิขสิทธิ์ตัวเอง แล้วก็มีแบรนด์เสื้อผ้าอุปกรณ์หมาชื่อ Snoop Doggy Dogs
มีของน้องหมาด้วย น่ารัก ครบวงจรจริง ๆ แล้วด้านเทคโนโลยีล่ะคะ เห็นว่าเขาก็ลงทุนในบริษัทดัง ๆ ตั้งแต่แรก ๆ เลย
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก เขาลงทุนใน Reddit ตั้งแต่ปี 2014
โห ก่อนดังอีกนะ
ใช่ครับ ก่อนที่มันจะใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ลงทุนใน Robinhood แอปเทรดหุ้นตั้งแต่ปี 2014 เหมือนกันครับ ยังมีหุ้นใน Klarna ที่เป็นแพลตฟอร์มซื้อก่อนจ่ายทีหลังด้วยนะ แสดงว่าสายตาเฉียบคมมาก มองเห็นโอกาสเทคโนโลยีตั้งแต่เนิ่นๆ
ลงทุนถูกที่ถูกเวลาจริง ๆ ค่ะ แต่การกลับไปซื้อค่ายเก่าอย่าง DeathRowRecords ปี 2022 นี่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ มันมีความหมายอะไรมากกว่าแค่ธุรกิจไหมคะ
มีความหมายลึกซึ้งแน่นอนครับ การซื้อแบรนด์ Death Row คืนมา แล้วก็ตามด้วยแคตตาล็อกเพลงกลับมาเนี่ย มันคือการทวงคืนประวัติศาสตร์ มรดกทางดนตรีที่เขาเคยสร้างมากับมือ
อืม
เขายังดึงตัวผู้บริหารหญิงเก่งแคทแมคเคลนเดลี่มาดูแลเรื่องลิขสิทธิ์เพลงโดยเฉพาะเลย
แล้วแผนต่อไปของ Death Row ยุคใหม่ภายใต้ Snoop คืออะไรคะ
เขามองไปที่การต่อยอดครับ ล่าสุดเพิ่งเปิดตัว Death Row Pro ร่วมกับ Extreme Music ของ Sony
ค่ะ
เพื่อทำเพลงสำหรับใช้ประกอบสื่อต่างๆ ทีวี หนัง โฆษณา คือเอาเพลงเก่าที่ยังไม่เคยปล่อย หรือเพลงใหม่สไตล์ West Coast มานำเสนอให้คนทำสื่อ เป็นการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เขามีอยู่แล้วอย่างฉลาดมาก
สุดยอดเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ซื้อมาเก็บแต่หาทางต่อยอดธุรกิจไปอีก นอกเหนือจากธุรกิจตัวเอง เขาก็ยังร่วมงานกับแบรนด์ต่างๆ เยอะมาก อย่าง Skechers นี่เห็นว่า Martha Stewart แนะนำมาเหรอคะ
ใช่ครับ คือมิตรภาพและเคมีทางธุรกิจของ Snoop กับ Martha Stewart นี่น่าสนใจมากนะ
ใช่ค่ะ ดูไม่น่าเข้ากันได้เลย
ครับ นอกเหนือจากรายการทีวี โฆษณาก็ทำด้วยกันหลายตัวเลย ไฟแช็ก Bic เตา Solo Stove และยังเคยทำแบรนด์กระเป๋า Best Butt Bags ด้วยกันอีก
เป็นคู่หูที่ส่งเสริมกันดีจริง ๆ
มากครับ นอกจาก Skechers ก็มี Corona Dunkin' Petco Grubhub อีกเพียบเลย มันแสดงว่าเขาเข้าถึงคนได้กว้างจริง ๆ
จากความสำเร็จทั้งเพลงทั้งธุรกิจแล้ว อีกด้านที่ทำให้ Snoop เป็นที่รักก็น่าจะเป็นความเป็น Family Man แล้วก็งานช่วยเหลือสังคมนะคะ
ใช่ครับ เรื่องครอบครัวเขาแต่งงานกับชานเทเทเลอร์ รักแรกสมัยมัธยมตั้งแต่ปี 97
นานมาก
ครับ ถึงจะมีช่วงระหองระแหงบ้าง แต่ก็ยังอยู่ด้วยกัน มีลูกด้วยกัน 3 คน คอร์เด คอร์เดล คอรี แล้วก็มีลูกชายอีกคน จูเลียน จากความสัมพันธ์ครั้งก่อน
อ๋อค่ะ
และเขาก็มีญาติเป็นคนดังเยอะนะ ทั้งแบรนดี้ เรเจ เนด็อก แล้วก็นักมวยปล้ำซาชาแบงส์ด้วย
มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรเกี่ยวกับตัวเขาอีกไหมคะ ที่แบบน่าสนใจ
มีเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะทึ่ง คือมีข้อมูลว่า Snoop Dogg มี IQ สูงถึง 147 ครับ
ฮะ จริงเหรอคะ 147 นี่คือระดับอัจฉริยะเลยนะ
ใช่ครับ ค่าเฉลี่ยคนทั่วไปอยู่ที่ 85 ถึง 113 ซึ่งพอมองย้อนไปที่ความสามารถทางดนตรี ไหวพริบเอาตัวรอด ความเก่งเรื่องธุรกิจ มันก็อาจจะอธิบายได้นะ ว่าทำไมเขาทำเรื่องซับซ้อนพวกนี้ได้ดี
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ IQ 147 ไม่แปลกใจเลยที่มองเกมธุรกิจขาดขนาดนั้น มันอาจจะเชื่อมกันจริง ๆ นะคะ แล้วด้านการกุศลล่ะคะ เขาทำอะไรบ้าง
เขาจริงจังกับเรื่องนี้มากครับ ที่เด่นๆเลยคือ Snoop Youth Football League หรือ SYFL
อ๋อ ลีกฟุตบอล
ครับ เป็นลีกอเมริกันฟุตบอลเยาวชนที่เขาก่อตั้งเอง ลงไปเป็นโค้ชเองเลยตั้งแต่ปี 2005 ให้โอกาสเด็กๆในย่านที่แบบลำบากหน่อย ได้เล่นกีฬาห่างไกลยาเสพติด มีสารคดีโค้ชสนูปบน Netflix ด้วยนะ เล่าเรื่องนี้เลย
ดีจังเลยค่ะ
ครับ นอกจากนี้ก็บริจาคเรื่อยๆ เคยเหมาตั๋วหนัง Black Panther ให้เด็กๆ ดูฟรีเป็นพันใบเลยนะ
โห
ประมูลเวลาในสตูดิโอช่วยองค์กรสร้างบ้าน Habitat for Humanity สนับสนุนองค์กรอื่นๆ อีกเยอะครับ Make a Wish โรงพยาบาล Shriners Music Cares
ทำเยอะมากจริง ๆ นะคะ ทั้งช่วยเด็ก ๆ ช่วยด้านดนตรี
ใช่ครับ ยังมีเรื่องสังคมอื่นๆ ด้วย อย่างสนับสนุนสิทธิสัตว์ เป็น brand ambassador ให้ Beyond Meat ที่เป็นเนื้อจากพืช
อ๋อ ค่ะ
และช่วงโควิดก็ร่วมแคมเปญ Feed a Million Plus ช่วยหาอาหารให้บุคลากรด่านหน้าด้วยครับ
พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี่ มันชัดเจนมากเลยค่ะว่า SnoopDogg เป็นมากกว่าแรปเปอร์จริง ๆ เขาคือปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมเลยนะ เป็นทั้งศิลปิน นักแสดง นักธุรกิจที่มองการไกล คนใจบุญ เป็นไอคอนที่ปรับเปลี่ยนตัวเองมาตลอดจนเป็นที่รับที่ยอมรับในวงกว้างมาก
ถูกต้องครับ การเดินทางจากลองบีชสู่เวทีโลก จากภาพลักษณ์แรปเปอร์สายแข็ง มาเป็นบุคคลสาธารณะที่มีหลายมิติ แล้วก็สำเร็จแทบทุกอย่างที่จับ มันคือเรื่องของการปรับตัว การเรียนรู้ การสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ ที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ
นั่นสิคะ มันเลยทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดนะ ว่าตลอดเส้นทางที่ยาวนานแล้วก็หลากหลายขนาดนี้ อะไรคือเคล็ดลับ หรือปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้ SnoopDogg สามารถ reinvent ตัวเองได้ตลอด แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งในหลายบทบาทขนาดนี้
หรืออาจจะถามว่ามันมีบทเรียนอะไรที่เราถอดรหัสได้จากชีวิตที่ไม่เหมือนใครของเขา เพื่อจะเอามาปรับใช้กับการเดินทางของเราเองได้บ้างไหม ก็น่าจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจให้ไปลองคิดต่อกันดูนะครับ